สวัสดีจ้าพี่น้อง สวัสดีเด้อค่ะพี่น้องทุกคนมากินส้มนำแม่น้องอันดาจ้า กิน ตำซั่วขนมจีนค่ะทำเองค่ะ ไข่ต้มแล้วก็ไก่ยอจ้ะ มื้อนี้บ่มีผักผักก็มีหมากกระถินนี่แหละพี่น้อง มีหมากกระถินแล้วก็มีผักกระถิน มาเด้อจ้ามากินนำกัน ตำซั่วพี่น้องเฮ็ดเอง น้ำนี้เป็นน้ำอันนั้น โออิชิพี่น้อง แม่น้องอันดาเด้อจ้า กินส้มพี่น้อง กินส้มเด้อจ้า มาสิเด้อพี่น้องบ่เผ็ดปานใดหรอกจ้ะ เผ็ดเผ็ดกลางๆ ไก่ยอจ้ะ พอน้องอันดามันซื้อขนมจีนมาจากร้านค้ามาให้พี่น้อง มื้อนี้ไปตลาดบ่มีผัก กระถินอ่อนพี่น้อง กินส้มบ่ายแก่ๆ บ่แม่นบ่ายอ่อนบ่ายแก่ๆแล้วพี่น้อง น้องอันดาอยู่ในห้องก็พอ มาเด้อจ้ามากินนำแม่น้องอันดาแซ่บอยู่พี่น้อง อยู่ในบ้านก็ร้อนพี่น้องคันบ่ายๆค่ำๆมาแดดส่องหน้าต่าง ปิดหน้าต่างไว้ คลิปนี้ก็สิลาพี่น้องไปเพียงเท่านี้เด้อจ้าเฮ็ดคลิปยาวหลายพี่น้องสิเบื่อจ้าฝากกดไลค์ กดแชร์กด กระดิ่งแม่น้องอันดาในเด้อจ้าเพื่อบ่พลาดคลิปต่อไปจ้าเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่น้องอันดาฝากติดตามช่องน้อยๆของเฮาในเด้อจ้าพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามจ้าทั้งฝั่งไทยแล้วก็ฝั่งลาวแล้วก็ต่างประเทศเด้อจ้าขอบคุณหลายๆเป็นกำลังใจให้ทุกคนจ้า สร้างคลิปต่อไปเด้อพี่น้องอย่าท้อถอยเด้อสู้ๆจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย